ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่วงดนตรีเอ่ออย่างพวกเราได้เป็น <laughs> ตัวแทนประเทศได้ไปเล่นโชว์ให้ต่างประเทศดูครับผม
เอ่อภูมิใจกับการโชว์แล้วก็นำเสนอผลงานให้กับต่างชาติได้เห็นเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็มันก็ประหม่าบ้างครับแต่ก็ภูมิใจไหมมันก็ภูมิใจครับเพราะว่าไม่ไม่คิดว่าจะแบบได้ได้ทำอะไรเงี้ยครับแต่ก็พอได้ทำแล้วก็รู้สึกว่าอย่างที่บอกครับเป็นเกียรติมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
คาดหวังกับต่างชาติยังไงบ้างคะกับการที่เห็นผลงานของประเทศไทยวงดนตรีไทยของเรา
ก็คาดหวังให้มันเกิดฐานแฟนเพลงที่แบบเหนียวแน่นสำหรับแบบหลายๆวงดนตรีจากไทยครับเพราะว่ากระแสตอบรับที่มีอยู่ตอนนี้มันก็ค่อนข้างดีมากๆแล้ววงไทยได้ไปหลายวงแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้มันเหนียวแน่นต่อไปแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมดนตรีที่สนุกสนานได้ครับผม
อยากต่อยอดผลงานแล้วก็อยาก collab กับศิลปินต่างชาติค่ายเพลงไหนบ้างคะ
อืม เลือกไม่ถูกเลยครับตอนนี้เยอะเกิน <laughs> เอาเอาจากประเทศอะไรอะครับ
ประเทศไหนก็ได้อยากที่แบบอยากจะ collab มากๆไต้หวันนะไต้หวันเป็นส่วนใหญ่
ไต้หวันละกันเพราะเราจะไปไต้หวัน
ไต้หวันเหรอไต้หวันก็ Sunset Roller Coaster ก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าชอบผลงานเพลงตัววงเป็นส่วนตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ ใช่
คิดว่าตลาดไต้หวันแตกต่างกับเอ่อตลาดไทยประเทศไทยเป็นยังไง
ผมถ้าถามผมส่วนตัวผมมองว่าต่างแค่ภาษาเลยครับ <laughs> นอกนั้นไม่ไม่แทบไม่ต่างเลยครับผม
วงแนวดนตรีเขากับแนวดนตรีเราคล้ายๆกันใช่ไหมคะ
แนวดนตรีก็ ตอนนี้ค่อนข้างคือๆกันครับมีความแบบ lo-fi ชอบอะไรคล้ายๆกันตลาดเพลงร็อกบ้านเขาอาจจะเหนียวแน่นกว่าบ้านเราหน่อยแต่ผมว่าโดยรวมต่างแค่ภาษาเลยครับใช่
เอ่อเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็วัฒนธรรมเราอยากเอาดนตรีของแนวประเทศไทยเราเนี่ยไปเผยแพร่ให้เขาได้เห็นยังไงบ้าง
ผมว่าแบบ ส่วนตัวสำหรับผมเนาะตัววงเองก็รู้สึกว่าคำว่า Soft Power สำหรับผมเองจริงๆมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะผมไม่จำเป็นต้องเอ่อนุ่งแบบไปรำหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมรำไม่เป็นอะไรเงี้ยผมว่าความจริงแค่เราถือสัญชาติว่าเราเป็นคนไทยเราทำผลงานเราให้เต็มที่ผมว่าแค่นี้มันก็ Soft Power พอแล้วครับผม เพิ่งปล่อยอัลบั้มใหม่ไปครับก็เตรียมเล่นอย่างเต็มที่ครับผม
เป็นอัลบั้มใหม่ที่จะไปเล่นที่นู่นที่แรก
เอ่อถ้าต่างประเทศก็ใช่ครับ
มีชุดเชิ้ตอะไรที่แบบว่าไปความเสนอเป็นคนไทยไหม
โอ้ชื่อชื่ออัลบั้มก่อนคือชื่อชาละวันซาวแล้วครับผมว่าแค่นี้ก็ไทยแล้วครับผม
ไม่ลองแต่งชุดเหมือนแบบในอัลบั้มหรอแบบเผื่อจะเป็นแบบจุดเด่นทำให้แบบต่างชาติได้แบบ
เดี๋ยวมันจะเหมือนบาร์บีคอนเอาครับ
สนใจ
เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนบาร์บีคอนเกินนะครับใช่ผมผมเหมือนน้าแอดแล้วผมว่าแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วครับ
ไม่อยากแต่ง
ร้อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ PAMI นะคะ ศิลปินอินดี้ค่ะ จากค่ายจุยซี่ค่ะ
ในฐานะที่เป็นศิลปินไทยที่เคยไปแสดงต่างชาติอยากจะให้เล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์ในการทำงานให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของ PAMI เนาะคือ PAMI ไม่ได้แบบว่าทำมานานมากแล้วอะค่ะ PAMI เพิ่งเริ่มแล้วก็ บอกเลยว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเพราะว่า เราได้เสียงตอบรับที่ดีแล้วก็มีแฟนเพลงที่ฟังเพลงเราเยอะมากเราดีใจมากเราไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเลยคือไปทำงานต่างประเทศเนี่ยมัน มัน สนุกค่ะความจริงรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมถ้าเราไปถึงแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อเออทุกคนก็เหมือนแบบเหมือนคนไทยกันนี่แหละแบบว่าเหมือนแบบในบ้านเราเนี่ยเวลาเราโชว์อะไรเงี้ยทุกคนเขาก็มีความ enjoy กับเราฟังเพลงเราร้องเพลงเราได้อะไรเงี้ยค่ะคิดว่าแบบสิ่งที่สำคัญคือการแบบเน้น performance ดีกว่าเน้น performance ให้ดีที่สุดที่แบบโอเคเขาจะจดจำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วเวลาทุกครั้งที่ไปอ่ะเตรียมโชว์หรือเตรียมอะไรไปทำให้เขาประทับใจเป็นพิเศษ
เอ่อปกติแล้วเราจะ มีโชว์แบบว่าที่เราเตรียมไว้อยู่แล้วไม่ว่าจะไปแบบประเทศไหนๆก็ตามใช่ไหมคะแต่ว่า บางทีถ้าถ้าอย่างตอนที่แพม PAMI ได้มีแบบว่าไปเล่นเปิดให้พี่เจมส์อลินที่หลายๆประเทศเงี้ยค่ะเราก็จะเตรียมแบบภาษาของประเทศนั้นไป ในเพลงที่ เราร้องใช่แบบมันจะมีท่อนที่เออเราจะเปลี่ยนเป็นภาษานั้นแล้วก็ร้องให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าได้ใจเขาอยู่อะไรถ้าเราแบบเรียนภาษาเขาเพื่อไปพูดกับเขาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสำหรับแพมมันรู้สึกว่าเพลงไทยอ่ะมันเป็นเพลงที่ เขียนยากมากเพราะว่าด้วยเอ่อวรรณยุกต์ด้วยคำต่างๆแล้วการเรียงคำให้สวยเนี่ยเพราะฉะนั้นแบบใครที่แบบว่าเฮ้ยฟังเพลงไทยแล้วแบบชอบหรือแบบฟังเพลงไทยแล้วแบบฟังออกอยากบอกเลยเพลงไทยเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็แตกต่างแบบมี ลักษณะโดดเด่น ก็คือสวยงามเรียงคำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดนตรีไทยก็เช่นกันค่ะ ฝากผลงานของ PAMI ไว้ด้วยนะคะเพิ่งปล่อยอัลบั้ม Puffet นะคะก็มีสิบเพลงทั้งหมด P U F F E T T E นะคะสะกดอย่างนี้ไม่ได้ยากมากฝากติดตามด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเล่นแบบว่าโชว์ที่ ที่ไทยนี่แหละค่ะก็ วันที่สิบเอ็ดกับสิบสองก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะคะขอบคุณค่ะ